สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online4 ทุกคนนะครับอยู่ผมจอห์นนะครับวันนี้กล่องซูเปอร์เมย์นะกล่องที่เรียกได้ว่าแถม มาจาก Champion Pass นะครับมันมาเข้าใน shop เนี่ยผมก็เลย คิดว่าจะมารีวิวให้ดูนะครับวันนี้สิบกล่องนะครับ นี่ครับรายละเอียดมันลุ้นบวกแปดนะปี top top ทั้งนั้นเลยครับก็กะว่าจะมาลองให้ดูครับนะสำหรับแพ็คนี้สิบชิ้นนะครับ หนึ่งพัน บาทมา เดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เอ็น จี บวกแปด แอล เอช บวกแปด นะฮะแล้วก็ วี ที อาร์ บวกแปด top ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าโชคดีเนี่ย อาจจะออกนะครับนะ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ ลงคลิปฟีฟ่าบ่อยๆนะครับนานๆมาทีแต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่นะฮะ โอ้โห แล้ว อะไรวะเนี่ยมีของรางวัลแค่สามชิ้นงั้นเหรอ หรือยังไง อะไรกันครับเนี่ย ไปต่อเลยแล้วกันครับ รัวๆครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าเลทมันเนี่ยจะออกบ้างหรือเปล่าเนี่ยพวกบวกแปดเนี่ย หรือถ้าออกเนี่ยมันจะยากขนาดไหน โอ้โหแล้วตอนนี้ยังคง มีการ์ดอยู่สามใบ ลุ้นบวกหกการ์ดเงินแล้วก็ เอ็ม โอ จี บวกห้า โอ้โห รัวๆครับ มันจะมีจริงหรือเปล่าครับเนี่ยบวกแปด ผมก็ เอาจริงก็ไม่ได้แบบเคยเปิดกล่องพวกนี้มากนักนะครับส่วนมากจะเป็นกิจกรรมอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบ ในรอบหลายๆเดือนเลย ไม่เคยเปิด โอ้โหนี่มันขนาดนี้เลยเนี่ย มันไม่โผล่เลยครับ มีแต่การ์ดเนี่ยเดิมๆเนี่ยลุ้นบวกหกเนี่ย แต่ถ้า เอ็ม ซี บวกหกตัวเทพๆมาก็โอเคนะ แต่กลัว rate มันจะไม่ดีเลย การ์ดมันแบบ แปดห้าด้วยนะโอ้โห ดูครับ ความทุเรศของกล่องนี้ครับ เงินรัวๆการ์ดรัวๆครับ ขอบวกแปดหน่อยโว้ย ไม่โผล่เลยเลย โอ้โห หกสิบกล่อง มาหรือเปล่า ไม่มา ขอบวกแปดสักใบก็ยังดีวะ หนึ่งพัน บาท มันคงไม่ง่ายอะเนาะ โอ้โห แต่ละใบ โอ้ยลุ้นบวกหกเยอะเหมือนกันนะ หมดแล้ว หมดแล้วครับ หกสิบครั้งหกสิบกล่อง ไม่มาเลยครับบวกแปด ก็ดูเอาครับก็ผิดหวังนิดหน่อยนะครับกับใบที่มันออกมานะ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาดูเงินก่อนดีกว่าครับได้เท่าไหร่ครับสิบห้าชิ้นนะ ลุ้น หนึ่งพัน เอ็ม ครับ หนึ่งพันสามร้อย โอ้โหสิบชิ้นได้ หนึ่งพันสามร้อย อย่างแห้งครับ และ สามพันสองร้อย ก็ดูดีขึ้นนะครับมาเปิดที่แปดสิบห้าลุ้นบวกหก เอ็ม ซี ครับ ก็สี่ปีเทพสิบใบครับ วิ่งบาร์ แอล เอช เบอร์เก้าเหรอ อุ้ย ประเทศแปลกๆใครวะเนี่ยแคมเบล ใครอะอะไรวะ สามร้อย เอ็ม stat เก้าสิบห้านะครับโอ้ดู rate แต่ละคน ตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โห บี โอ อี วิ่งมาฝรั่งเศสเขาอย่างนี้ โกมอง โอ้โห อย่างเกลือ เอ็ม ซี โอ้โห มีแต่ตัวแบบเน่าๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ย ประเทศอะไรอ่ะ กองหลัง อืออะไรเนี่ยบวกหกแต่ <laughs> ตัวเก้าสิบเจ็ด โปรตุเกส หลุย ฟิโก้ ชัวร์บวกหกบวกสี่ครับ <laughs> แล้วมา บี โอ อี เลวานทีวะ เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ ถ้าเป็นเลวานบวกหกนะมึง กูรวย ขายก็ได้แพงๆกันนะ เอ็ม โอ จี ว่ะ แบ็กซ้ายด้วย เยี่ยม ชัดเลย กูตัว <laughs> บวกสี่ กูตัว ผลประกอบการเนี่ยไม่ค่อยดีนะสำหรับ หนึ่งพัน บาทที่เสียไปครับ โคตรเกลือเลยครับ ได้อย่างเดียวคือได้ลุ้นครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับเอาละครับก็หลังจากที่เปิดกล่องแสงเคงไฟครับผมก็ไปเล่นกิจกรรมมาอีกนะฮะเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย นะคลิปนี้ก็ รวมๆก็ สามพันห้าร้อย นะครับ <laughs> เจ๊งกันไปครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะครับผมเงินก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณ หนึ่งพัน ตรงนี้อีก สี่ร้อย ก็โอ้ยตรงนี้มีอีกนะครับ อีก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ อีก สามร้อย เงินน้อยมากเลยนะกิจกรรมนี้นะแบบนี้ก็เลยครับ ลุ้นปีอัพนะ โอ้โหแล้วเป็น แอล เอช บาเลซี่ครับบวกสาม stat สวยนะเดี๋ยวเอาไว้บวกครับผมมีโปรเจกต์อยู่เดี๋ยววิ่งมาชุดใหม่ครับเป็นชุดดำๆอย่างนี้ ซี ดี เอ็ม โคลดมาเกเลเล่ครับเจ็ดร้อยไม่แพงเท่าไหร่ครับโอ้โหเลวานมาด้วย stat สวยนะก็เดี๋ยวเก็บไว้บวกนะ ชัดเลย เลวานดอฟสกี้ครับ stat ก็เยอะกันทั้งนั้นเลยนะเป็นร้อยเลยว่ะ แล้ววิ่งมาเหลืองๆฮาแลนด์ตัวนี้ไม่ต้องสืบครับ stat ร้อยหนึ่งนะราคาไม่หนีกันมากนะครับและวิ่งมาชุดใหม่ครับโอ้โหเบอร์สี่ ปีอัพอาร์เจน ซี เอ็ม โอ้เวลอนครับ ลองจากไอคอนก็ปีนี้แหละนะทีเด็ดครับบวกห้าครับเก้าแปด ขอเป็นยี่สิบยู ตัวแจมๆและเป็นยี่สิบยูแน่นอนมาดริดโอ้แต่ร้อยสี่ตกรอบไปแล้วด้วย ปาร์กต้องมาแล้วจังหวะนี้ ตอนนี้อยากรีวิวมาก เบอร์สิบเอ็ดบราซิล โอ้ปีกเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นปีกบราซิลครับดักลาสคอตต้าครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นเป็นฮอตอะนะฮอตมาฮอตฮอตมาเบอร์สี่ว่ะ อิตาลี ซี ดี เอ็ม <laughs> และปาร์คจีซองครับมากูดึงเข้าแม่งแล้ววิ่งมา ปาร์คป่ะไม่น่าใช่ปาร์ค โอ้โห เป็นมิรันดาครับ กองหลังบาซินอีกแล้ว สี่พัน เอ็ม แล้วมา เป็นเบอร์สี่ครับปีอัพอุ้ยลาคิติดว่ะ โอ้ลาคิติดปีนี้เก่ง ร้อยสามเนี่ย โอ้ทั้งบวกห้านี่แบบวิ่งเร็วด้วยครับปีนี้ครับน่าใช้ครับลาคิติดปีนี้มาถึงลุ้นบวกแปดครับแปดห้า ขอเป็นฮอตบวกแปดสักตัว ไป และจังหวะนี้วิ่งมาเบอร์สิบเจ็ดฮอตว่ะ อิตาลีอีกแล้วกองหน้าและเป็นโอ้โห เฮ้ย เลทมันแย่เกิน มา เฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะครับมันไม่มีคนดูอ่ะขอแบบเปิดคนดูนิดหนึ่งนะฮะ จะได้แบบคึกคืนนิดนึงนะเวลาเปิดการ์ดเนี่ยเนี่ยฮะมันจะมีคนดูข้างหลังเออก็ใบนี้นะครับมีลุ้นตอเลสนะตอเลสแต่ร้อยแปดนะครับก็ตัวละแสนล้านอยู่เลยครับก็ขอเป็นตอเลสแล้วกันนะเพราะว่าผมยังไม่เคยได้ตอเลสเลยขอปลดล็อกสักทีวะวันนี้เฟอร์นันโดตอเลส ต้องมาแล้ว และวิ่งมา เบอร์สิบเอ็ดว่ะเอ้ย พาเวล เน็ตเวท สองหมื่นห้าผู้ชม ก็ได้เรื่องอยู่ เน็ตเวทตัวเทพตัวโกงถือว่ารอดนะถือว่ารอด โอเคผมว่าใช้งานจริงได้เลยตัวนี้นะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะขายแหละนะก็เน็ตเวทสองหมื่นห้าครับ โคตรเท่เลยว่ะ stat ร้อยสี่ร้อยสี่ที่มันถูกๆโอ้โหตัวก็ไม่ถูกกันทั้งนั้นเลยนะอิมโมบิเล่มา <laughs> รับมาครับอะไรครับถึงเวลาสักทีครับก่อนจะได้ตีบวกห้ารอมานาน สูตรผมก็ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่เนี่ยผมกด skip ตลอดเพราะฉะนั้นบวกห้าผมขอกด skip ด้วยนะครับผมคือกดข้ามนั่นเองครับ พร้อมแล้ว ขอชนอีกหนึ่งทีครับ ต่อเลส ต้องติด เออ ชุดเดียว ชุดเดียวมาครับตอเลส ถือว่าคุ้มไหมก็ มันขายไม่ได้ครับ <laughs> ถามว่าเก่งขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ตอนบวกสี่คือแย่มากแต่ที่ตีคือมัน มันตีไม่ได้ยากเกินไปครับก็เลยก็เลยตีนะครับ ก็เก็บไว้ใช้ครับตอเลสปีนี้ถึงแม้ว่าไอคอนเราจะเปิดไม่ได้ เราก็ <laughs> เราก็มีการ์ดใบนี้ปลอบใจนะครับเอาไว้ใช้งานได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวค่อยไปลองนะครับใน stream ว่าบวกห้าเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่า นะครับโอ้สำหรับวันนี้ก็ เจ๊งไปเยอะนะแต่ก็ได้ตอเลสบวกห้ามา ก็ถือว่า <laughs> ได้ปลอบใจอยู่นะครับ แล้วก็ได้เน็ตเวทมานะ เดี๋ยวผมไปเอาเน็ตเวทไปขาย ส่วนในอนาคตข้างหน้านั้นก็ไม่รู้จะเสริมทัพอะไรนะครับ น่าจะเก็บตังค์ไว้ก่อนเรื่อยๆนะ ก็ยังคิดไม่ออกนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็ ตอน stream ผมอาจจะเอาชุดนี้นะตอเรสบวกห้า full สเปนนะครับ ไปลองนะ ก็ฝากติดตามทาง YouTube FANPAGE ด้วยครับ ก็เดี๋ยวจะยิง stream นะฮะใน YouTube ด้วยนะครับ เน็ตเวทอยู่ในทีมก็ดูดีไม่แพ้กันนะฮะ พลังนี่ยอดเยี่ยมเลยครับ เอามานี้ครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ